วันที่ 11 ตุลาคม 2518
ท่าน ที่เป็น ราชภัฏ ผู้ลาบวชทั้งหลาย ในการบรรยายครั้งที่15นี้ ผมจะกล่าวด้วยหัวข้อว่าการส่งเสริมความมีอยู่ แห่งศีลธรรม ขอให้ทบทวน ถึงเรื่องที่ ได้กล่าวมาตามลำดับ หลายเรื่องด้วยกัน ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ จะพลอยได้ จากการบวชชั่วคราว ของเรา บางอย่างนั้นมีผลโดยตรง แต่พร้อมกันนั่นก็มีผลโดยอ้อม หรือว่ามันเป็นผลที่ อยู่ลึกลงไปถ้าไม่คุย ไม่ขุดค้นแล้วก็จะมองไม่เห็น สำหรับ การบวช ครั้งหนึ่งแล้วสึก และลาสิกขาออกไปนี่ จะมีส่วนแห่งการส่งเสริม ความมีอยู่แห่งศีลธรรม เป็นอย่างยิ่ง หากแต่ว่าต้องสังเกตดูให้ดีๆ เนื่องจาก เห็นกันเสียว่าเรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องเล็กน้อย จะทั่วโลกก็ว่าได้ โดยเฉพาะพวกเรา ชาวพุทธ ประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนกัน แล้วก็ยิ่งเป็นอย่างนั้นมากขึ้น โดยเฉพาะ ยุคปัจจุบันวันนี้แล้วก็ยิ่ง ไม่มองเห็นความ จำเป็นที่จะต้องมีศีลธรรม หรือไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมในที่สุด ถ้ารู้ก็รู้อย่างผิวเผินตามที่เดาเอาเอง ว่าศีลธรรมนั้นเป็นอย่างไร การสนใจมันก็น้อยลงทุกที และสิ่งอื่นที่เป็นข้าศึกของศีลธรรม มันก็ได้โอกาสมากขึ้นทุกทีทุกทีโดยไม่รู้สึกตัว มันเผลอยิ่งกว่าเผลอ จนในที่สุดนะฮะ จะต้องพูดว่าหาศีลธรรมทำยาหยอดตาก็ไม่ได้ เป็นสำนวนในไทยเราบ้านนอกนะ ถ้าพูดว่าหาทำยาหยอดตาไม่ได้ก็หมายความมันมีน้อยเกินไป นี่เขาใช้สำนวนอย่างนี้ ความเข้าใจผิดต่อศีลธรรม มีมากขึ้น ทั้งเลยชนิด และปริมาณ คือความสนใจมันน้อย แล้วก็น้อยอย่างน้อยชนิด โดยความหมายที่มีขอบเขตนะมันแคบครับ โดยน้ำหนักโดยปริมาณก็น้อยลงไปด้วย ไม่รู้จักศีลธรรมในความหมายที่สมบูรณ์ แล้วก็ไม่ประพฤติกระทำโดยน้ำหนักทั้งหมดทั้งสิ้น เนี่ยความเข้าใจผิดอย่างนี้เกี่ยวกับศีลธรรม ก็ทำให้ ศีลธรรมนั้นสูญหายไป เดี๋ยวก็จะได้พูดกันว่าศีลธรรมคืออะไรทำไมจึงเรียกว่าถึงกับสูญหายไป แต่เดี๋ยวนี้จะขอยืนยันล่วงหน้า อย่างที่เรียกว่าสมมติฐานก็ได้เพราะยังพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมีสมมติฐานก่อน คือจะมีสมมติฐานว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ศีลธรรม ที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ บรรดาสิ่งที่มนุษย์ต้องทำต้องมีต้อง อาศัยต้องอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ศีลธรรม จะเป็นศีลธรรมทั้งนั้น แล้วไม่มีใครมองอย่างนี้ แล้วถ้าพูดขึ้นก็ไม่มีใครยอมเชื่อ ในเวลานี้ เนี่ยจึงเป็นต้นเหตุให้ ไม่มีความสนใจในศีลธรรม ที่จะพูดถึงคำว่าศีลธรรม ก็ต้อง สอนบาลี กันบ้างอีกเล็กน้อยตามเคย เพราะว่าบาง ท่านยังไม่รู้เรื่องกันเลย สำหรับคำว่าศีละหรือศีลธรรม คำว่าศีลธรรมนี่เป็นภาษาไทยผูกขึ้นใช้ในประเทศไทย ในภาษาบาลีหรือในพระไตรปิฎกไม่มีคำอย่างนี้ใช้ตรงๆคือไม่มีคำว่าศีลธรรมใช้ ศีลก็ศีลธรรมก็ธรรม แต่มันก็มีความหมาย ชัดเจนอยู่ว่าศีลคืออะไรธรรมะคืออะไร เดี๋ยวนี้เรามาเรียกกันในภาษาไทยว่าศีลธรรม พออิงอาศัยความหมายเดิมๆใช่ไหมแต่มาประกอบคำขึ้นมาใหม่ว่าศีลธรรม นี่ควรจะดูว่า แต่ละคำนั้นมันมีความหมายอย่างไร เอาคำว่าศีละกันก่อน ศีละคำนี้แปลว่าปกติ คือไม่ผิดไปจากปกติ ไม่ผิดไปจาก สภาพปกติจึงเรียกว่าปกติ ในทุกความหมายในทุกลำดับ คำว่าศีละนี่ต้องแปลว่าปกติ การที่มีศีลรักษาศีลก็เพื่อทำให้ปกติหรือมีความปกติ ส่วนคำว่าธรรมนั่นเป็นคำที่ประหลาด ที่สุดในบรรดาคำพูดคือมันแปลว่าอะไรก็ได้ ได้ทุกอย่าง อย่างในภาษาไทยก็ จะตรงกับคำว่าสิ่งสิ่ง สิ่งนั้นมีชีวิตก็ได้ไม่มีชีวิตก็ได้เป็นเหตุก็ได้เป็นผลก็ได้ อดีตอนาคตปัจจุบันอะไรได้ก็เป็นสิ่งก็แล้วกัน คำว่าธรรมก็คืออย่างนั้นแหละ มีความหมายอย่างนั้นแหละ ที่มารวมกันเป็นศีลธรรม เกิดเป็นความหมายขึ้นมาได้ อย่างน้อยสามความหมาย อย่างแรกที่สุดก็คือ เหตุ แห่งความปกติ ศีลธรรมคือเหตุแห่งปกติ เหตุแห่งความปกติ เมื่อเราพูดกันว่าจงประพฤติศีลธรรม มาประพฤติศีลธรรม มาส่งเสริมศีลธรรมนี่ ศีลธรรมคำนี้คือเหตุแห่งความปกติ เราจงปฏิบัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความปกติ ที่ความหมายที่สองมันเป็นผลผลคือความปกตินั่นเอง เช่นเราพูดว่ามีศีลธรรมดี คือเป็นอยู่กันสุขสบายดี ก็เรียกว่ามีศีลธรรมดี นี่มันคือมีผลของการปฏิบัติศีลธรรมดี บ้านนี้มีศีลธรรมดีอยู่กันอย่างสงบผาสุกหมายความมันเป็นผลของการปฏิบัติศีลธรรม คำว่าศีลธรรมอย่างนี้มันเป็นผล คือ ผลแห่งความปกติ ที่ความหมายที่สามไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับมนุษย์เป็นภาวะที่เป็นไปตามธรรมชาติ อะไรมันเป็นไปตามธรรมชาติถูกต้องตามธรรมชาตินั่นคือปกติ จะเป็นแผ่นดิน ทะเล ป่าไม้ก็ตาม ถ้ามันเป็นอยู่ของมันได้ตามธรรมชาติก็คือปกติ พอมีอะไรเข้าไปแทรกแซงกระทบกระทั่ง มันก็ผิดปกติ ไอ้ภาวะที่มันเป็นปกติอยู่ตามธรรมชาติก็เรียกว่าศีลธรรมได้เหมือนกัน แต่ไม่เกี่ยวกับมนุษย์ แต่ถึงอย่างไรเราก็ชอบใช่ไหม เราชอบไอ้ภาวะ ในโลกนี้ทุกอย่างมันเป็นปกติ หรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้มันเปลี่ยนแปลงตามปกติ เป็นปกติ